뽑다 뽑다 ถอด ถอน ดึงออก 빼다 빼다 ถอด ถอน ดึงออก 꽂다 꽂다 ปัก เสียบ 구하다 구하다 หา 찾다 찾다 หา 기쁘다 기쁘다 ดีใจ 슬프다 슬프다 เศร้า เสียใจ 여행하다 여행하다 ท่องเที่ยว 관광하다 관광하다 ท่องเที่ยว 길다 길다 ยาว 짧다 짧다 สั้น 비슷하다 비슷하다 คล้าย คล้ายกัน 반대하다 반대하다 ตรงข้าม 뚱뚱하다 뚱뚱하다 อ้วน 날씬하다 날씬하다 ผอม 맞다 맞다 ถูก ถูกต้อง 틀리다 틀리다 ผิด 시다 시다 เปรี้ยว 달다 달다 หวาน 짜다 짜다 เค็ม 싱겁다 싱겁다 จืด 맵다 맵다 เผ็ด 넓다 넓다 กว้าง 좁다 좁다 แคบ 가깝다 가깝다 ใกล้ 멀다 멀다 ไกล 옮기다 옮기다 ย้าย เคลื่อนย้าย 이사하다 이사하다 ย้ายที่อยู่ 확인하다 확인하다 ยืนยัน ตรวจสอบ 점검하다 점검하다 ตรวจ ตรวจสอบ 배웅하다 배웅하다 ไปส่ง 마중 나가다 ออกไปรับ 계획하다 계획하다 วางแผน